สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับมื้อนี้คนภูคำ สีผ้ามา ดักกับหนูพี่น้องเนี่ย เห็นเพิ่นใส่คือถือดีแท้เอาบ่วงมาใส่กับหมานมือละตัวสองตัวพี่น้องมีแต่หนูน้อย ทดลองเบิงทดลองกับเป็นกับอัน กับเล็บม้าเขาเขาเจ้าเอิ้นกับเล็บม้าพี่น้อง บ่สิมาหาเหยื่ออยู่พี่ละบ่สิใส่ปูเผาพี่น้อง นะมาลองเบิงปูเผาก่อนอื่นเขาไปหาปูก่อนไป ได้แล้วพี่น้อง เอาปูรุ่นนี้แหละพี่น้องมาหาตัวตัวใหญ่ ขอตัวกุนปูก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจึงไปพอกันตอนใส่เลยเด้อ กับหกหลังพี่น้องใส่ปูหกตัว เปิดเฟืองนี่ก็น่าจะใส่ได้แล้ว จังไดสุกเราไป โอ้โอ้ เหลืองงามเลยพี่น้อง ไปพี่น้องเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาเข้าไม้กันเลยบาดนี้ละไม้มองถึงหนูหน่อยดีๆนี่ละ เถื่อแม่มันมามันนี่ไป เอาหลังแรกพี่น้อง ใส่หนาหู้เลยเนี่ย หน้าขวยเลยเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจะวางวางนี่ เอาหลังแรกพี่น้อง ว่าสิดักไว้จักสามหลังนะครับเดี๋ยวอยู่นี่แล้วก็สิไปดักอยู่บ่องอื่นน้ำมาดักอยู่บ่องเดียวหลายทานบ่ถือมันสิฟ้าวทิ่มซื่อๆว่าน่าจะมีห้อยกินอยู่พี่น้องนี่ มีห้อยกินอยู่เดี๋ยวขออนุญาต หางบ่วงก่อนเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องเหลือสามหลังบาทนี่เอาไปหมายไหม ใส่ไว้นี่สามหลังเดี๋ยวมื้อแรกจะมาลุ้นกันนะพี่น้อง มาครับพี่น้องหมายสองอีกสามหลัง มาลุ้นเบิ่งว่า กับหกหลังนี่สิมีตัวบอมมาแรงพี่น้องห่างเรียบร้อย หลังที่ห้าพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องหลังสุดท้ายเอาทางนี้ละคล้อง ทางดีดีพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ้งมาแรง ว่า กับหกหลังสิมีตัวบอ หาพี่น้องมาแรงจะมาลุ้นกัน มาลุ้นเบิ้งว่า กับหกหลัง จะมีตัวบอมาแรงกับบ่วงน้ำละ พามาเลาะเบิ้งบ่วงน้ำแต่สิมาสีดึกแดดจังหน่อยพี่น้องจักสามทุ่มไปละจังสิออกมาเหมือนแรง สองทุ่มกว่าเลยพี่น้อง ถ้าพอมาก็เถื่อมันถือกถ้ามัน มีผู้มาเอาอีกนั่นเอามาลุ้นเบิ้งพี่น้องทั้งกับทั้งกับทั้งบ่วงสิมีแนว ได้บ่สิมีโตบ่มันนี่ พุ่นพี่น้องมีใจไฟผมมีหยังทางนี้ก็ใส่ไว้สองหลังพี่น้องมองนี่ ถอนออกพี่น้อง มิดมิดอยู่ นี่หลังหนึ่งก็บ่เห็น เอาได้สองหมดเด้พี่น้องอยู่นี่ไม้นี่ ลุ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ถือตัวหนึ่งมือเสาพี่น้อง มิดเลย นี่ก็บ่มีหยัง บ่มีหยัง เบิ่งกับเหล็กพี่น้อง มีตัวบ่ โอ้ยังดีๆอยู่พี่น้องกับเหล็กก็ได้ ยาปูเผานี่บ่ผ่านแน่มาเนี่ย ยังนี่ดิ โอ้พี่น้อง มีตัวมีตัว โอ้ว่ามันตายบ่ตายพี่น้อง บ้านนี่ซามันบ่ห้อง ห้องบ่ได้ดิเขาเจ้าว่า ติดเหลืองว่าซั่นเขาเจ้าว่าเอาขออนุญาตจัดการหนูก่อนเด้อพี่น้อง ถือตัวใหญ่ๆมัน สงสัยสิเป็นแม่มันน่ะบัด ให้มีเสียงบ่ได้เด้อพี่น้องนะ ไปพี่น้องบ้านนี่ โอ้ตัวใหญ่ๆปนยากๆลวดมันล็อก ไป เบิ่งอีกกันนะพี่น้องหมานอีกบ่ เบิ่งกับเหล็กพี่น้อง ใช้แบบนี้ละปากโค้งเนี่ยโอ้ย ยังดีๆ <laughs> ปูเผา หมายแรกมีตัวนะครับพี่น้องถือบ่วงถือบ่วงกลับบ่ถือดอก ถือบ่วงตัวใหญ่เติบ เอาถ้ารุ่นเบิ่งยามมื้อเช้าพี่ละพี่น้อง บ่วงซุ่มนั่นโอ้กลับซุ่มนั่นก็บ่ไปยามดอกไปก็บ่คือดอกเพราะอยู่นี่ก็บ่มีตัวเลยมาไก่อยู่ ฮะไปพี่น้องเมื่อนอนซะก่อนมื้ออื่นเช้าจะว่ากันใหม่หมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง มาจามบ่วงยามมื้อเช้า ฮะมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ครับหลังแหลกบ่ถือกนี่พามาเบิ่งห้อยถือกขึ้นพี่น้อง หลุมอุ้มหลุมอุ้มอยู่นี่แหละ ห้อยหญ้า ใหญ่พี่น้อง โอ้ย นี่หนูผ่านบ่วงเนี่ยพี่น้อง ลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่ยามมื้อเช้า มันสิมีซ้ำนี่บ่พี่น้อง โอ้ยถือกูนี่มัน ว่านเนี่ยได้สอง ว่านได้สองเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้ตัวหนึ่งได้สี่ตัวแล้วตัวละพี่น้อง ถือกูนี่ แต่ว่าซุ่มบ่ได้เนี่ยสองได้บาทเนี่ย หลังมันขาดกับหลังอันมีแนวมาเอาเดี๋ยวไปรุ่นกลับอีกหลังหนึ่งพี่น้อง มันอีกหลังหนึ่งดอกสองหลังกลับอีกสองหลัง เอามาลุ้นว่าสิมีโตบ่ บ่วงกะโอ้ ห้อยพานอยู่พี่น้อง หลังนี้ดิ แล้วนี่ก็พานมันแล้วจะมาแต่งพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นอู้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เงียปูทำงานอยู่เงียปูทำงานอยู่ เงียปูทำงานอยู่ครับเองเรียงเลยเงียปูทำงานพี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ้งเดี๋ยวเอาให้เบิ้ง แล้วก็บอตัวใหญ่ดอก รุ่นหนูเท้าละ เดี๋ยวออกจากกลับก่อนพี่น้อง เนี่ยผลงานผลงาน เนี่ย ตัวพอดีงามพี่น้องตัวพอดีงาม ผลงานของอัน กับเกือกมาพี่น้อง ฮะเหลืออีกอยู่ อยู่มานี่เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยว รุ่นอีกหลังหนึ่ง มาในกสิพาพยายามทั้งปลาอ้อย กับกับที่ไปห่างไว้สามหลังเขาเลี้ยงว่านนี่แหละ อ้าว เขาท่าได้ล่ะเงียปูหน้าเงียปูเผาสูตรลุงเนียด <laughs> เอาสองหลังในหนึ่งตัว นี่เนี่ยผมลง โอ้หลังนี่โบมีพี่น้อง หลังนี่มิดอิ่มซิมเลย สรุปไม้ที่แรกพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งได้ย้อนกลับกลับเกือกมาเงียปูเผา เออผ่านพี่น้องผ่านผ่านใส่สามหลังในหนึ่งตัว ส่วนบ่วงถือตัวเดียวแต่เมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางปลาอ่อยบาทนี่ กับกับสามหลังที่ไปห่างไว้นะครับไปไปลุ้นน้ำกัน ปูดแล้วพี่น้องปลาอ้อยมองไปใส่ก็ได้ แต่อยู่ฝั่งทางผุด อ่าเบิ่งบรรยากาศไปน้ำพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าของหน้าภูคำ หน้าภูคำบก โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่หนาวปานใดพี่น้องยามมื้อเช้า บ่มีหมอก มื้อนี้บ่มีหมอก หาอยากหากินในบ้านเฮาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ว่าแต่เฮาลงทงลงทา ห่างหนูขุดปูไปแล้ว หนานี่ จังหน่อย หนาแรงกับที่พาลงน้ำได้พี่น้องบ้านนี่ หาอยากหากินนี่เก่าละผมก็ได้ โอ้หลังแรกบ่ถึก <laughs> บ่ถือครับบ่ถือ พยายามหมายปลาอ้อยพี่น้องบาทเนี่ย มีโตบ่ ว่านถือไข่ตัวหนึ่งอยู่เด้ ตัวหนึ่งเสียพี่น้องหมายเนี่ย ถืออยู่ส่วนทางพูน ใช่ละลังเนี่ย เป็นตำหมาย บ่หน่อยคือบ่ได้มาเนาะเมื่อวานนี่คือบ่มีบ่บ่วง อืม เสียอีกแล้วพี่น้อง มีห้อยเถือกเลย มันคนบ่นอบาดมากู้บ่วง นะอยู่ทางพี่แบบ นี่อยู่ ยังอยู่ได้ละบ่วงทางนี่ หลังนี่ก็บ่เห็นอีกพี่น้องโอ้ หลังนี่ก็บ่เห็นคือกัน โอ้ยคนมาเอาบ่วงแล้วเป็นแนวนี่ มันพูดใดล่ะ นี่ใส่ไว้นี่ โอ้ยยังบ่นอซั่น ย่านพอยังอยู่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดล่ะมันสิมาหาเอาบ่วง นี่หลังหนึ่ง ว้าโอ้เอาไปเบิดแล้วพี่น้อง ว่าจุดอก หลังนี่ก็บ่เห็น ก็ลักไปเบิดแล้วพี่น้องบ่วงก็ได้ ขึ้นก็บ่ได้มายามซะละ เอาสรุปพี่น้องเช้านี่ ได้ตัวหนึ่งถือกับเหล็กได้ตัวหนึ่ง ได้หนูน้อยหนูเท้าดอกตัวหนึ่ง แล้วก็บ่วงเสียพี่น้องโอ้เขามาลักบ่วง พูดสิบกว่าหลังอยู่ นะลักทั้งบ่วงลักทั้งหนู เอาขอบคุณทุกซับ ทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับนะ <coughs> อย่าลืมนะครับนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือน ที่ได้รับชมคลิปใหม่ๆของคนภูคำนะ จะรับคลิปนี้ก็เสียไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ